เดี๋ยวเรามาบินโชว์ให้ดูกันเลยนะคะไปกันโลดว้าวบินด้วยถือไมค์ไปด้วยนะคะเป็นไงทุกคนดูท่าบิน Boyfriend นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับนี่เลย Boyfriend แห่ง Friday Night Funkin' นะซึ่งหนุ่มผู้นี้นะคะก็เป็นหนุ่มหล่อนะคะมีผมสีฟ้ามีหมวกสีแดงมีนัยตาสีดำนะคะแล้วก็เขาเป็นนักร้องแรปที่ถือว่าร้องแรปได้ไวที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะพี่นิวน่าจะมาทำการแต่งตัวเจ้า Boyfriend นะคะผู้นี้ให้กลายเป็นเจ้าชาย Boyfriend แห่ง Friday Night Funkin' นะก็คือจะมาแต่งตัวให้เขาเนี่ยหล่อๆกันนั่นเองให้กลายเป็นเจ้าชายนะคะเอาแหละเดี๋ยวเราไปที่ map Royale High กันเลยเอาแหละตอนนี้นะเราก็เข้ามาอยู่ใน map Royale High นะเรามาอยู่ที่สวนสาธารณะของเมืองเจ้าหญิงเจ้าชายนางฟ้านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการแต่งตัวเป็น Boyfriend กันเลยนะคะมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ warp ไปที่นี่ดีกว่านะคะไปที่ห้องหรือว่าคอนโดของเรานี่ค่ะอพาร์ตเมนต์นะคะใช่ไหมใช่หรือไม่คิดว่าใช่ไปที่อพาร์ตเมนต์ก่อนดีกว่านะคะตอนนี้เราก็ warp มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วที่มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ก็เพราะว่ามันมีความเป็นส่วนตัวนะคะเราได้มาอยู่ที่ห้องคอนโดของเราอ่ะไปกันโลดฟึบคุณต้องการขึ้นลิฟต์ไปที่อพาร์ตเมนต์ของคุณหรือไม่ yes กด yes ไปเลยนะคะทะแดมตอนนี้เราก็ warp มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการแต่งตัวเป็น Boyfriend กันเลยดีกว่ามาแต่งกันด้านนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวนะต้องยืนแต่งนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะก็คืออันดับแรกเนี่ย เดี๋ยวพี่นิวนะคะจะไปทำการเปลี่ยนรูปร่างก่อนนะคะคือ Boyfriend เนี่ยเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมเรานะก็ต้องทำการเปลี่ยนรูปร่างของ Boyfriend ให้กลายเป็นผู้ชายก่อนนะคะจะบอกว่า Boyfriend เนี่ยจะมาเป็นผู้ชายที่รูปร่างเตี้ยๆมอตอไม่ได้นะเหมือนในเกม ถ้าเกิดจะเตี้ยแบบนี้ไม่ได้นะคะเป็นตัวบึกบึนแบบนี้ไม่ได้เราจะมาเปลี่ยนให้ Boyfriend กลายเป็นเจ้าชายสูงยาวเข่าดีนะคะแบบนี้นะ เอาให้เหมือนรูปร่างของการ์ตูนญี่ปุ่นเหมือนพวกทันจิโร่เหมือนดาบพิฆาตอสูรเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้พี่นิวก็ทำการเปลี่ยนรูปร่างแล้วจะสังเกตว่าเหมียวชาร์กนะตัวยาวขึ้นมากเลยนะ <laughs> ตัวยาวตามตัวนะคะเดี๋ยวเราเอาเหมียวชาร์กกับทรงผมออกไปนะคะหลังจากที่เราได้รูปร่างมาแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาทำการเปลี่ยนเสื้อนั่นเองนะคะ มาทำการเปลี่ยนเสื้อดีกว่าแล้วเราก็ต้องไปในส่วนของเสื้อผู้ชายนะคะที่จะเป็นแถบสีฟ้าแบบนี้อันนี้คือเสื้อผู้ชายอยากหาเสื้อที่มันออกแนวเป็น เจ้าชายหน่อยนะคะซึ่งเรายังคงเอกลักษณ์ของความสีเสื้อของ Boyfriend นะคะ Boyfriend เขาจะมีสีเสื้อสีขาวแล้วก็กางเกงสีอะไรนะกางเกงสีฟ้ารองเท้าสีแดงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ไงเสื้อสีขาวเราติ๊กไปตรงคำว่าสีขาวเลยนะคะอุ้ยแล้วเสื้อเจ้าชายสีขาวออกมาเพียบเลย อันนี้ อุ้ยอุ้ยอย่างเท่ มาพร้อมกางเกงเลยนะทุกคนอุ้ยอันนี้ก็ดูดีเนี่ยอย่างกับชุดเจ้าชายนะมีสีฟ้าด้วยนะโอ้โหอันนี้คือแบบหูหล่อเลยทุกคนเอ้ยนี่เท่หล่อเลยนะคะเนี่ยออกแนวสีน้ำเงินขาวนะคะที่เป็นสีเอกลักษณ์ของ Boyfriend ด้วยงั้นพี่นิวนะคะขอเอาชุดของ Boyfriend เป็นชุดนี้ละกันนะคะโอเค เรามาดูในส่วนของกางเกงนะกางเกงต้องเป็นสีฟ้าป่ะเอาลองดูนะคะ เอาเฮ้ยเดี๋ยว พอติ๊กสีฟ้าไม่มีเลยเหรอแต่ว่านี้ก็สีฟ้าไหมกางเกงเดี๋ยวนะ เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ชุดเจ้าชายเรากลายเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะพอใส่กางเกงเข้าไปเสื้อผ้าทำไมหดเลยแค่นี้เพราะฉะนั้นนะคะเราคงต้องกลับมาเอาเป็น ชุดแบบนี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าพี่นิวนะคะเลือกเป็นกางเกงอย่างเดียวเนี่ย เสื้อมันจะหดเหลือแค่นี้นะคะซึ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับนะคะไปเอาเสื้อเจ้าชายนะคะที่เราเลือกไว้แต่แรกนะทุกคนนะคือตัวนี้นะคะอ่ะเราก็ต้องเอาตัวนี้แหละโอเคมาดูกันนะฟึบ เนี่ย ก็จะเป็นเสื้อประมาณนี้นะทุกคนอย่างเท่ทุกคนเหมือนกับว่าหลุดมาจากเจ้าชายเมืองไหนสักที่นะคะอันนี้คือชุดเจ้าชายของ Boyfriend ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของทรงผมยังไงดี <laughs> ไปดูในส่วนของทรงผมผู้ชายนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปทรงผม Boyfriend ให้ทุกคนดูนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็เราก็ต้องมาหากันนะทุกคนนะคิดว่าทรงผมของ Boyfriend ไม่น่าจะยากนะคะความจริงแล้ว Boyfriend ของเราผมยาวป่ะแล้วก็เขาก็มัดผมไว้ด้านหลังจุกหนึ่งนะคะก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเหมือนไหม ถ้าเกิดไม่เหมือนจริงๆเราก็ต้องเอาให้คล้ายที่สุดนะทุกคนจากการที่ดูแล้วนะถ้าจะให้เหมือนเลยคงไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเรามา create ทรงผมเองเลยดีไหม <laughs> ให้ตายเลยทุกคนงานยากเลยนะไปไปมากลายเป็นว่าทรงผม Boyfriend นี่คือหายากเลยนะคะเฮ้ยทรงนี้ดูหล่อมากเลยทุกคนนะเดี๋ยวนะขอกดดูก่อนนะคะ ฟึบแบบนี้ ทรงนี้ดูหล่อนะคะว่าไปถึงจะไม่เหมือนทรงผม Boyfriend ซะทีเดียวแต่ก็เราสามารถเอาได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมแค่ใส่สีผมเข้าไปก็เหมือนนะคะอ่ะเรามาทำการใส่สีผม Boyfriend เข้าไปดีกว่านะทุกคนเลือกเป็นสีฟ้าเลยนะคะ มาดูกันว่าจะมีสีผมที่เหมือนของ Boyfriend หรือไม่ความจริงแล้วนะสีผม Boyfriend นี่ไม่ต้องยากอะไรเลยนะแค่แบบว่าเลือกเป็นเฉดสีฟ้าก็เหมือนแล้วนะคะแต่ว่าเราต้องการความเงาความแบบว่าไฮไลท์ขึ้นอีกนะคะเราก็จะมาดูกันนะทุกคนเฮ้ย สวยนะเฮ้ยสีนี้เหมือนเลยทุกคนเนี่ยสีนี้เหมือนมากอ่ะมาดูกันนะคะฟึบเนี่ยเป็นทรงผมสีฟ้านะคะเฮ้ยยังเหมือนน่ะโอ้โหหล่อมากเลยทำไมหล่อได้ขนาดนี้ Boyfriend เราต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนของหน้าตานะคะหน้าตา Boyfriend นะคะ เราสามารถ custom นะคะ custom หน้าตาตัวเองได้นะหรือว่า adapt หน้าตาตัวเองได้แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาในแบบของผู้ชายก่อนนะคะ Boyfriend นะเขามีดวงตาสีดำแล้วก็ไปติ๊กเลือกตรงดวงตาสีดำนะคะนี่ค่ะก็จะขึ้นดวงตาสีดำมาเพียบเลยสมมุตินะเอาหน้านี้นะลองดูเดี๋ยวนะ หน้านี้มันดูยังไงไม่รู้นะหน้านี้เป็นไง เฮ้ยหน้านี้ก็หล่อนะ Boyfriend นะหน้าตาเขาจะดูขี้โกงขี้โกงหน่อยนะคะงั้นเดี๋ยวเราลองมา ทำหน้าตาเองดีกว่านะคะลองดูนะคะพี่นิวเห็นว่ามันมีหน้าตานี้นะคะหล่อทีเดียวนะแล้วก็เป็นดวงตาสีดำอ่ะมาดูกันใกล้ๆนะนี่ค่ะก็ ไม่เอาหน้าตาขี้โกงแล้ว เอาหน้าตาแบบยิ้มๆหล่อๆแบบนี้แล้วกันนะคะเอาแหละได้เสื้อผ้านะคะทรงผมหน้าตามาแล้วต่อไปเหลืออะไรอีกไม่ทุกคนเนี่ยนะคือจะบอกว่า Boyfriend เนี่ยต้องมีไมค์นะคะซึ่งพี่นิวก็มีไมค์ให้ Boyfriend เหมือนกัน <laughs> มาดูกันนะนี่ค่ะทุกคนนี่ ไมค์ฝังเพชรด้วยนะคะขอเลือกเป็นสีดำแล้วกันไมค์นะเห็นปะ <laughs> Boyfriend ถือไมค์นะทุกคนฝังเพชรยังไงมาดูกันจะเห็นว่ามันมีความละเลื่อมละเลื่อมของประกายดาวนะคะเลยเรียกว่าไมค์ฝังเพชรไม่ใช่ไมค์ทองคำในช่องวัน31นะคะนี่คือไมค์ฝังเพชรใน Royal High นะทุกคนนะ <laughs> ต่อไปนะคะปีกอยากใส่ปีกมากให้กับ Boyfriend ผู้นี้เพราะว่าเขาเหมือนเจ้าชายในฝันนะในตอนนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล Boyfriend ต้องมีปีกสีฟ้าเท่านั้นซึ่งปีกนี้เป็นไงมาดูกัน อ่ะอันนี้ก็เป็นปีก Guardian Angel นะคะอันนี้ก็สีฟ้าเหมือนกันอันนี้เป็นปีกออกแนวปีกน้ำแข็งนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปีกออกแนวปีกน้ำแข็งแบบนี้อย่างแท้เลยทุกคนสวยงามนะขอไปที่สว่างสว่างหน่อยสิตรงไหนสว่างบ้างอ่ะก็ตรงนี้แหละทุกคนเนี่ยและนี่คือเจ้าชาย Boyfriend นะแห่ง FNF นะคะหนุ่มร้องแรปที่ร้องแรปเร็วที่สุดในโลกนะคะนี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลองไปนั่งดูนะคะอุ๊ยโอ้โหอันนี้ไม่ได้นั่งนะอันนี้นอนเลยนะคะเอาแหละตอนนี้เราก็พานะคะเจ้าชาย Boyfriend นะคะมาอยู่ที่โลกแล้วนะคะเราจะมาทำการหมุนวงล้อเสี่ยงทายกันดีกว่านะคะเผื่อจะได้อะไรดีๆกับเขาบ้างขอเป็นกล่องสีชมพูแล้วกันนะคะ มาเลยมาดูกันเลยนะคะว่ายังไงลุ้นมากขอให้ได้เป็นเงินหรือไม่ก็สิ่งของนะเพราะว่ามันจะมีบางครั้งที่เราไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยได้เงินป่ะได้เพชรมานะคะ 2,000 เพชรโอ้โหโอ้โหโอ้ได้เพชรมา 2,000 เพชรเลยเหรอโอ้จะบอกว่า Boyfriend ก็ดวงดีเหมือนกันนะคะได้เพชรมาถึง 2,000 เพชรเลยเดี๋ยวเรามาบินโชว์ให้ดูกันเลยนะคะไปกันโลดว้าวบินด้วยถือไมค์ไปด้วยนะ เป็นไงทุกคนดูท่าบิน Boyfriend นะคะก็ละค่ะทุกคนวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการแต่งตัวเป็น Boyfriend นะคะแห่ง FNF นะคะเกมร้องแรปนะคะแล้วก็เป็นหนุ่มร้องแรปที่ร้องแรปได้ไวที่สุดนะทุกคนก็กลายเป็นเจ้าชายแล้วนะคะในครั้งหน้าอยากให้มาแต่งเป็นใครนะคะให้กลายเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆทำไม นายบินแล้วก็ถือไมค์ไว้แบบนี้ล่ะบอย สมกับเป็น หนุ่มร้องแรปมากเลยนะในขณะที่เขาบินเนี่ยเขาก็ถือไมค์สองมือนะกลัวไมค์ร่วงนะคะแสดงว่าไมค์เนี่ยคือชีวิตจิตใจของเขาเลยนะทุกคนนะโอ้ดูดิถือไมค์ไปด้วยบินไปด้วยแล้วก็กลัวไมค์ร่วงด้วยนะคะต้องจับไว้สองมือแบบนี้เลยนะคะอุ้ยมีน้ำตกด้วยเหรอเนี่ย Boyfriend ไปเล่นน้ำตกกันดีกว่านะคะว้าวลงไปเลยวู้ ว้าวดีเย็นสดชื่นนะโอ้ Boyfriend นี่นายหล่อจริงเลยนะเนี่ย